สวัสดีครับ X-Max ปี 2019 นะครับ ใส่ชุดสีปี 2021 นะครับ สีเทาด้านนะครับ มือเบรกมือคลัตช์ CNC นะครับ ที่วางเท้าอลูมิเนียม อุดกระจก น็อตอุดกระจกไทเทเนียมนะครับ กันรอยคาร์บอน โช้ค OHLINS นะครับ ท่อTERMIG โนนี้นะครับ ท่อแท้นะครับผม สวยๆครับ ไมล์ 19,000 นะครับ ขอบคุณครับ